Good morning all student แล้วก็ the parent นะครับ สำหรับนักเรียนนะครับที่อยู่ทางบ้าน at home นะครับ ก็รู้ดีเนาะบางกลุ่มมาโรงเรียนนะครับ come to school แต่บางกลุ่มอยู่ที่ at home นะครับteacher วันนี้นะครับ today ก็ จะเป็นการสอน ผ่านสื่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีการบันทึกวิดีโอนะครับให้นักเรียน นะครับได้ทำเนาะส่วนนักเรียนอยู่ทางนี้ ก็เรียนไปด้วย learning ไปด้วยนะครับอ่ะวันนี้วิชาแรกก็คือ subject math นะครับ teacher มีแบบทดสอบนะครับ เรา talk กันตอนที่Friday ใช่ไหม Friday ใช่ไหมนักเรียนใช่ไหมครับเรียนว่าจะมี test math แต่สถานการณ์โควิดมันก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นการ test ในห้องด้วย แล้วก็บางกลุ่มที่อยู่ at home นะครับ ก็ listen ฟังไปด้วย แล้วก็ เดี๋ยว teacher จะอธิบายนะครับว่า test ยังไงนะครับ ทดสอบอย่างไรบ้าง โอเค มาดู อันนี้จะเป็นแบบทดสอบท้ายบทนะครับ ท้ายบทที่หนึ่งเรา finish บทที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบทั้งหมด10ข้อนะครับ เดี๋ยวก็จะอธิบายพร้อมๆกับ เพื่อนๆที่อยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวก็อยู่ทางบ้านก็ listen ไปด้วยนะครับข้อที่หนึ่งเอาช่วยกันแล้วช่วยกันข้อที่หนึ่ง help together ข้อที่หนึ่งจะง่ายๆเนาะ เอาอ่านพร้อมกัน one two three
3,623
3,623นะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนักเรียนก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้จะเขียนตอบตอบนะ นักเรียนลอกโจทย์หนึ่งบรรทัด แล้วก็ตอบตอบด้านล่างนะครับ ส่วนของ teacher จะเขียนเรียงเป็นโจทย์ทั้งหมดเลยเพราะเขียนตอบไม่พอเนาะต่อไปข้อที่สอง อ่านพร้อมกัน one two three
2610.
อันนี้จะเป็นการอ่านเอง เขาบอกว่าจงเขียนเป็นตัวหนังสือ นะครับ teacher เคยสอนไปแล้วว่าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ย จะอ่านว่าหนึ่งหรืออ่านว่าเอ็ดนักเรียนก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ20,000จุดๆๆไม่บอกนะครับ ถ้าบอกก็เหมือนเฉลย แต่จะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงนะครับ ต่อไป number three ข้อที่สามเอาเพื่อนๆอ่านพร้อมกัน one two three 40,000 ข้อที่3หลายคนงงใช่ไหมครับข้อที่3เนี่ย เขาขีดเส้นใต้เลขอะไรครับ เลข9เขาบอกว่าตัวเลขที่ขีดเส้นใต้มีค่าเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องไปดูว่า หลักหน่วยคือเลข0หลัก10คือเลข2หลักร้อยคือเลข9หลักพันคือเลข6หลักหมื่นคือเลข4นักเรียนก็มาดูว่าเลข9มันอยู่หลักอะไรมันมีค่าเท่ากับหลักนั้นแหละนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติเลข2มีหลัก10ก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ20ง่ายมากเลข9อยู่หลักร้อยเอ้ยไม่ต้องบอกเลย คิดเองติ๊งเองทำเองเนาะต่อไปข้อที่4อันนี้จะเป็นการเขียนในรูป กระจาย แต่เขากระจายตัวเลขมาให้แล้วก็คือ อ่านพร้อมกันว่าทุกที่
64,053
53ที่เชื่อไม่อ่านหลักนี้เพราะว่ามันไม่มีค่ามันเป็น เขาเรียกว่าหลักร้อยใช่ไหมครับแต่มันไม่มีค่าให้เขียนเป็นจำนวนนับได้อย่างไร เข้าใจไหมครับจำนวนนับก็เขียนเป็นจำนวนหนึ่งจำนวน เขียนได้ยังไง โอเคนะ ต่อไปข้อที่5 12,321เนี่ยจงเขียนในรูปกระจาย นักเรียนสังเกตว่าสองข้อนี้มันจะสลับกันใช่ไหมครับ 12,321ให้เขียนอย่างเงี้ยเขียนเป็นรูปกระจายอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะ understand ไหมครับ ต่อไปเราจะไปที่ข้อ 6 นะครับ